ในบางเรื่องที่นักศึกษาสงสัยอย่างตามที่นักศึกษาพิมพ์พิมพ์ไว้แล้วครับในเรื่องที่นักศึกษาพิมพ์ไว้ทั้งหมดแหละเดี๋ยวพี่เหมยก็จะค่อยๆไล่รายละเอียดชี้แจงให้นักศึกษาเนาะนักศึกษาไม่ต้องกลัวว่าไม่เข้าใจนะเพราะว่าเอกสารพวกนี้หนูสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะเอ่อเบื้องในเบื้องต้นนะคะนักศึกษาต้องชำระเงินสามร้อยบาทเป็นค่าดำเนินการให้เรียบร้อยภายในวันที่สามมกรานะคะภายในวันที่สามมกราและวันที่เจ็ด เราก็จะประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษา หลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วเนี่ยนักศึกษาก็ต้องชำระเงินก้อนใหญ่คือเป็นค่าเทอมนะคะซึ่งเราเราใช้คำว่าค่าขึ้นทะเบียนนั่นคือค่าค่าเทอมนะคะนักศึกษาต้องชำระค่าเทอมให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนักศึกษาจึงต้องไปยืนยันสิทธิ์เราจะมีข้อสังเกตว่า การยืนยันสิทธิ์น่ะเฉพาะรอบที่เป็นโควต้านะคะเป็นโควต้าทุกระบบนะคะจะต้องชำระเงินค่าเทอมก่อนที่จะยืนยันสิทธิ์นะคะเฉพาะรอบนี้รอบเดียวนอกนั้นก็จะเป็นไปตามรอบปกตินะคะเดี๋ยวพี่หมวยน่ะจะค่อยๆชี้แจงแต่ละขั้นตอนเรื่องอ่าการที่จะชำระเงินสามร้อยบาทแล้วการแนบไฟล์เพื่อให้พี่หมวยตรวจสอบว่ามีรายชื่อหรือไม่หรือขั้นตอนการชำระเงินผ่านธนาคารอะไรทั้งสิ้นพี่หนูขอย้ำเรื่องเดียวนะคะนักศึกษาขาที่เป็นกังวลนะคะคือถ้าณวันนี้แล้วน่ะไอสาขาที่หนูได้นะคะมันใช่ที่หนูอยากจะเรียนแล้วก็มหาลัยที่เนี้ยหนูหนูโอเคแล้ว หนูดำเนินการขั้นตอนเรื่องเงินให้เรียบร้อยนะคะคือชำระอ่าค่าเทอมให้เรียบร้อยต่างๆให้เรียบร้อยนะคะถ้ามันใช่เพราะถ้าไม่ใช่แล้วนักศึกษาเปลี่ยนใจเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเนี่ยขอคืนไม่ได้ แค่นั้นแหละค่ะที่หนูอยากจะจะฝากนักศึกษาไว้ให้ตัดสินใจระหว่างนี้นะคะว่าระหว่างที่เงินทองยังไม่ได้ชำระเนี่ยให้เราตัดสินใจว่ามันใช่ไหม ถ้าใช่ก็ดำเนินการเลยอ่ะพี่หมวยชี้แจงน้องๆต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีน้องๆนะคะ พี่จะอธิบายขั้นตอนการเข้าศึกษาของทางมหาวิทยาลัยนะคะ เบื้องต้นใช่ไหมคะ เราได้ทำการประกาศรายชื่อแล้ว รายชื่อผู้ผ่านการสอบคัดเลือกนะคะ น้องๆหลายคนได้เข้าไปตรวจสอบรายชื่อแล้วอ่ะพี่อธิบายเพิ่มเติมก่อนนะคะ เมื่อวานทางพวกพี่ได้ทำเอกสารประกอบการประชุมนะคะ เป็นประกาศการขั้นตอนการเข้าศึกษาของทางมหาวิทยาลัยนะคะ แนะนำน้องๆสามารถไปปริ้นเอกสารฉบับนั้นนะคะ แล้วก็ไปทำการ checklist รายการได้เลย เพราะว่าเอกสารขั้นตอนการเข้าศึกษาเนี่ยจะมีอยู่หลายขั้นตอนนะคะ เมื่อได้ผ่านขั้นตอนไหนก็ทำการ checklist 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 ให้เรียบร้อย เอกสารอยู่ไหน นะคะ เข้าไปที่ประกาศตัวเดิมก็ได้ ถ้าสมมติว่าใครไม่เห็นที่พี่ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ เบื้องต้นพี่ได้ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วว่าเอกสารประกอบการประชุมนะคะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์นี้ แต่ถ้าใครไม่เห็นกลับไปดูที่ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสอบคัดเลือกก็ได้ อันเดิมนะคะ จะมีเขียนตัวแดงๆเลยว่าเอกสารประกอบการประชุมซูมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็ทำการคลิกเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารประกอบการประชุมนะคะ หน้าตาตัวตัวอีกหน้าตาหนึ่งนะคะ ก็ประการประชุมวันนี้ใช่ไหม ช่วงเช้าจะเป็นของม หก เข้าศึกษาต่อปริญญาตรีนะคะ ก็จะมีแบ่งช่วงเวลา เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีรายละเอียดของลิงก์ซูมของแต่ละห้องแต่ละช่วงเวลานะคะ ส่วนด้านล่างสุดตรงนี้นะคะ ตัวแดงๆจะเป็นเอกสารประกอบการประชุมค่ะ ก็ให้น้องทำการ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาฉบับนี้นะคะ ให้น้องไปปริ้นเอกสารฉบับนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเอกสารขั้นตอน ของมหาวิทยาลัยเนี่ย มีค่อนข้างหลายขั้นตอนนะคะ แต่ขั้นตอนการเข้าศึกษาของกลุ่มน้องเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ด้านบนนี้จะเป็นการสรุปข้อมูล ส่วนข้างล่างจะเป็นการอธิบายรายละเอียดแต่ละข้อนะคะ ว่าลิงก์ไหนเว็บไหนอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ใครถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ขึ้นทะเบียนเว็บไหน ด้านล่างเราทำข้อมูลสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำเอกสารฉบับนี้ ให้น้องปริ้นออกมาได้เลย นะคะ เพราะว่าจะเป็นเอกสารฉบับนี้จะใช้ในวันประกาศวันที่ เจ็ด มกราคมด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่น้องๆจะทำการ ช่วงนี้ที่ให้ดำเนินการอยู่จะเป็นเรื่องของการชำระค่าดำเนินการ สามร้อย บาท กำหนดให้ชำระวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมถึง สาม มกราคมนะคะ ก็สามารถไปชำระได้ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยกรุงศรีนะคะ ใครถามว่า อ่า เมื่อเราได้คลิกด้านบนใช่ไหม เป็นประกาศรายชื่อ แล้วใครถามว่าใบเสร็จอยู่ไหน ด้านล่างนี้เลยค่ะนะคะ ให้น้องทำการคลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเลย จะมีเขียนว่าใบเสร็จนะคะ แล้วทีนี้น้องก็กด คอนโทรล เอฟ หาชื่อของตนเองนะคะ แล้วสำหรับคนไหนที่จะชำระผ่านเคาน์เตอร์ เอ่อ ผ่านแอปธนาคารกรุงไทยกรุงศรีนะคะ ให้น้องซูมไปดู ไปดูที่ใบเสร็จของตนเองนะคะ จะมีเขียนที่ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ทีนี้วิธีการชำระเงินน่ะ เป็นแบบไหน ให้น้องย้อนกลับไปที่หน้าหลักของการประกาศรายชื่อผู้ผู้สอบผ่านการสอบคัดเลือกใช่ไหมคะ เลื่อนสกอร์ลงมาด้านล่างสุดค่ะ พี่ขอเลื่อนเร็วๆหน่อยนะ โอเค ด้านล่างนะคะ ก็คือเรามีวิธีการชำระเงิน แจ้งไว้อย่างชัดเจน ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยกรุงศรี หรือผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันก็คือของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น ธนาคารอื่นไม่ได้ ถามว่าเป็นแอปธนาคารของคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม ได้ นะคะ จะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกันนะ ทีนี้วิธีการเปิดแอปใช่ไหมคะ เปิดแอปเข้ามาค่ะ ไปที่เมนูจ่ายบิลตามรูปเลย ไปที่เมนูจ่ายบิลใช่ไหม และทีนี้ไปที่ช่องค้นหา นี่ด้านบนพี่เขาทำสรุปไว้ให้แล้ว พิมพ์ค้นหาใส่ตัวเลขลงไป แปดสามสามห้า นะคะ อย่าพิมพ์ชื่อว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ เพราะว่าใน ในบัญชีตัวเนี้ยจะมีรหัสของมหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะนะ ถ้าน้องโอนผิดบัญชี น้องต้องชำระใหม่ อันนี้พี่แจ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ารหัสคอมโพสเยอะมาก น้องต้องพิมพ์แค่ตัวเลขเท่านั้นว่า แปดสามสามห้า นะคะ แล้วก็ใส่ อาร์ อี เอฟ หนึ่ง อาร์ อี เอฟ สอง ลงไป อ่า ใช่ไหม ช่วงเมื่อสักครู่นี้พี่แจ้งให้ดูว่าให้น้องไปสังเกตที่ใบเสร็จของตนเอง ไปดูที่ อาร์ อี เอฟ หนึ่ง กับ อาร์ อี เอฟ สอง นะคะ อาร์ อี เอฟ หนึ่ง เนี่ยก็กรอกในช่องรหัสนักศึกษานะ ส่วน อาร์ อี เอฟ สอง นะคะ ก็กรอกในที่เลขที่ใบชำระเงิน แล้วก็ระบุจำนวนเงิน สามร้อย บาทค่ะ แล้วทีนี้น้องก็อย่าลืมโหลดใบเสร็จไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้น้องต้องไปส่งหลักฐานการชำระเงินด้วย วิธีการชำระเงิน ส่งหลักฐานการชำระเงินที่ตรงไหนนะคะ อ่า เป็นลิงก์เดิมที่น้องทำการสมัครเลยค่ะ เว็บตัวนั้นเว็บเดิมเลยนะคะ วิธีการส่งหลักฐานส่งยังไง ไปดูคลิปวิดีโอค่ะ ด้านล่างเราทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้ว ไปดูวิธีการได้เลยว่าวิธีการอัปโหลดหลักฐานอัปโหลดแบบไหนนะคะ ไปศึกษาตรงนี้ได้ ถัดไป ถัดไปนะคะ หรือใครไม่รู้ว่าลิงก์เว็บตรงไหน น้องเลื่อน scroll ด้านบนขึ้นมานิดนึงนะคะ พี่ได้ใส่รายละเอียดลิงก์เว็บมาให้เรียบร้อยแล้ว หรือจะทำการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ เรากำหนดว่าเราจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาวันที่ เจ็ด มกราคม ให้น้องเข้ามาตรวจสอบรายชื่ออีกครั้งหนึ่ง พี่แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าน้องต้องส่งหลักฐานทุกคน ถ้าใครไม่ส่งหลักฐานก็จะไม่มีชื่อในวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ตามนี้นะ แม้ว่าใครจะชำระก็ตามแล้วไม่ส่งหลักฐานน่ะ ยังไงน้องก็ไม่มีรายชื่อวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ยังไงต้องส่งหลักฐานด้วยทุกคนนะคะ อันนี้เฉพาะค่าดำเนินการเท่านั้น ส่วนค่าอื่นเนี่ยหลังจากนี้ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ให้แนบใบเสร็จนะคะ เราจะแนบเฉพาะค่าดำเนินการครั้งนี้เท่านั้น ส่วนลำดับถัดไปค่ะ หลังจากที่น้องทราบแล้วว่าตัวเองเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาวันที่ เจ็ด มกราคมใช่ไหม ลำดับขั้นตอนถัดไปค่ะ ให้กลับไปที่ประกาศ พี่จะพูดอ่าประกาศตัวนี้นะ ตัวนี้เลย อ่า โอเค เพราะวันนี้น่ารักและมีคนช่วยเอาลูกศรให้พี่ด้วย อ่า โอเคค่ะ ประกาศนะคะ มันก็จะเป็นหน้าประกาศฉบับนี้ ประกาศเป็นประกาศของขั้นตอนการเข้ามหาวิทยาลัย เป็นสิ่งที่น้องต้องดำเนินการทั้งหมดนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ My ระบบ MyTCAS เบื้องต้นเลยข้อที่หนึ่งนะ สิ่งที่น้องต้องดำเนินการค่ะ ก็คือไปทำการลงทะเบียนก่อนที่ไว้เว็บไซต์ มายทีแคส ดอท คอม นะคะ เพราะว่าระบบของ MyTCAS น่ะเปิดแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ตอนนี้สามารถไปทำการลงทะเบียนได้เลยนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะคะ กรอกข้อมูลขึ้นทะเบียนนำใบเสร็จไปชำระเงินที่ธนาคารนะคะ วันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราคมนะคะอ่ะเดี๋ยวข้างบนพี่จะให้ดูข้อมูลนะ ถ้าจะดูข้อมูลเอกสารแนบท้ายจะดูง่ายกว่า ตัวนี้จะเป็นการสรุปข้อมูลว่า สิ่งอะไรที่น้องต้องดำเนินการบ้างนะคะ ว่าขั้นตอนการเข้าศึกษาต้องทำอย่างไรบ้าง ให้เลื่อนมาที่เอกสารแนบท้ายประกาศด้านล่างค่ะ เราจะมีระบบ เราจะมีข้อความสรุปเป็นข้อไว้ให้นะคะ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่าน MyTCAS ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ลำดับขั้นตอนที่สอง สิบสามถึงยี่สิบ มกราค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ ชำระ ชำระเงินผ่านธนาคารตามที่ระบุในใบเสร็จนะคะ อ่า ด้านล่างใช่ไหมพี่แจ้งไว้แล้วว่าข้างล่างจะเป็นคำอธิบายของข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ สิบสามถึงยี่สิบ มกราคมจะเป็นการชำระเงินค่าเทอม ค่าเทอมหรือค่าขึ้นทะเบียนนะคะ อันนี้คือค่าเทอมนะ เราชำระค่าเทอมอย่างเดียว รายละเอียดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ไปสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ค่ะ เพื่อไปตรวจสอบของตนเองนะคะ ระบบการขึ้นทะเบียนนะคะ ก็ตัวนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการขึ้นทะเบียน หลังจากที่น้องทำการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะ export ตัวนี้ออกมาให้ก็คือใบเสร็จการชำระเงินค่าเทอมค่ะ ตัวนี้แหละที่น้องต้องนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารกรุงศรีนะคะ ระบบจะปริ้นเอกสารได้ออกมาสองฉบับ ให้น้องปริ้นออกมาไว้เลยก็ได้ทั้งสองฉบับ เอกสารฉบับหนึ่งอ่ะจะเป็นเอกสารที่ต้องนำส่งในวันรายงานตัวนะคะ ทีนี้รายละเอียดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ พอน้องสแกน คิว อาร์ code ไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะหน้าตาตัวนี้ อ่า หน้าตาตัวนี้ใช่ไหมคะ ข้างบนเลยค่ะ ให้น้อง search หา พี่ยกตัวอย่างว่าพี่ได้ในสาขาของการบัญชี พี่พิมพ์บัญชี อ่า บัญชีให้น้องไปตรวจสอบรหัสดีๆนะคะ เพราะว่าอย่างเบื้องต้นเนี่ยของพี่ใช่ไหมด้านตัวระบบที่โชว์เนี่ย ข้างบนเนี่ย จะเป็นของมเอ่อปวช เข้าศึกษาต่อปวสนะคะ ให้น้องไปตรวจสอบรหัสดีๆนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละแต่ละระดับไม่เหมือนกันนะคะ ส่วน ถ้าสมมติว่าพี่เป็นอ่าบัญชีมหกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะคะ ก็มียอดชำระที่น้องต้องชำระเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราน้องต้องชำระสมมติพี่เป็นบัญชีนะ พี่ต้องชำระวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราเนี่ย แปดพันห้าร้อย บาท นะคะ เมื่อน้องชำระเงินเรียบร้อยแล้ว อันนี้แจ้งเพิ่มเติมสำหรับน้องคนใดที่บุตรเป็นข้าราชการ คุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการนะคะ ก็น้องจะต้องปริ้นใบเสร็จตัวเนี้ยไปชำระเงินที่ธนาคารนะ เพราะว่า เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้เอกสารฉบับนี้ในการเบิกด้วย ใบเสร็จที่น้องไปชำระที่ธนาคารนี้แหละประกอบการเบิก กับเอกสารอีกฉบับหนึ่ง อันนี้ฟังนะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่น้องคนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ ทีนี้เอกสารต้องใช้ทั้งหมดสองฉบับนะคะ อันนี้ฉบับหนึ่งแล้วใช่ไหม อีกฉบับหนึ่งอยู่ไหน อ่ะ อีกฉบับหนึ่งค่ะ จะอยู่ในเว็บเว็บไซต์ที่น้องทำการขึ้นทะเบียนเลยนะคะ ก็ไปที่คลิกที่ตัวนี้เลย มันจะมาที่ พี่ขอกดย้อนกลับแป๊บหนึ่ง จะแสดงที่หน้าหลักตัวนี้ใช่ไหมคะ ให้น้องไปคลิกด้านบนค่ะ ระบบบริการการศึกษาตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือหน้าหลักของเว็บ อี เอส เอส นะคะ เลื่อน scroll ลงมาด้านล่างสุดค่ะ ด้านล่างเราจะมีเขียนว่าเอกสารแนบเบิกค่าเล่าเรียนบุตรข้าราชการ ให้น้องทำการคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ระดับปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ไปดาวดาวน์โหลดเอกสารลองเข้าไปอ่านดูนะคะ จะน่าจะเป็นเป็นตัวนี้ของปีสองกปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ฉบับนี้นะคะ ง่ายๆเลยสรุปแล้วก็คือผู้ปกครองต้องใช้เอกสารทั้งหมด สอง ฉบับ ตัวนี้ฉบับหนึ่ง อีกฉบับหนึ่งก็เป็นประกาศเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ขอแนะนำนะคะน้องขา เนื่องจากวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ มกราเนี่ยเป็นการชำระค่าเทอม ซึ่งยอดค่อนข้างที่จะใหญ่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ แนะนำให้น้องไปชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยกรุงศรีดีกว่านะคะ น้องแค่นำใบเสร็จตัวเนี้ยแล้วก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยกรุงศรีได้เลย สำหรับ คือจะไม่ค่อยให้น้องไปชำระผ่านแอปพลิเคชัน เพราะกลัวน้องจะจะเลือก com code อะไรอย่างเงี้ยผิด เพราะว่าพี่แจ้งเบื้องต้นใช่ไหมว่า com code มหาวิทยาลัยเยอะมาก อันนี้พี่แจ้งไว้ก่อนสำหรับน้องคนไหนที่โอนเงินผิด โอนเงินผิดบัญชี ขั้นตอนที่น้องต้องดำเนินการใช่ไหมคะ เบื้องต้นน้องต้องไปติดต่อ ไปแจ้งความก่อนว่าน้องได้ทำงานการโอนเงินผิด เสร็จแล้วก็ต้องไปติดต่อ ธนาคาร ธนาคารกรุงไทยในตัวเมืองโคราช ในตัวเมืองนะ เพราะว่าเพื่อทำเอ่อเพื่อทำเรื่องของเงินคืนนะคะ เงินอาจจะได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ แต่ถ้าต่างสาขาอาจจะได้นานกว่านั้น บางทีก็เป็นเดือนก็มีนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นน้องก็ต้องมาติดต่อด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัย มาขอขึ้นทะเบียนล่าช้า กระบวนการค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนเลยถ้าหนูทำการการโอนเงินผิดนะ นะคะ พี่ก็เลยแนะนำว่าหนูยอมเสียเวลาสักนิด ไปเอาใบเสร็จตัวเนี้ยไปชำระเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยกรุงศรีดีกว่า นะคะ เสียเวลาแป๊บเดียวดีกว่ามาเสียเวลาหลายๆวัน ถ้าทำการโอนเงินผิดน่ะ ยุ่งยากแบบนี้เลย โอเคนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ หลังจากที่น้องได้ทำการกรอกข้อมูลขึ้นทะเบียนชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ภายใน สองถึงสาม วันให้น้องเข้าไประบบ อี เอส เอส อีกครั้งหนึ่ง ใครจำเว็บเว็บลิงก์ไม่ได้ไม่เป็นไรให้มาที่ประกาศนะคะ ก็พิมพ์คีย์ตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ไปทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งาน ถามว่ารหัสนักศึกษาหนูจะทราบเมื่อไหร่ หลังจากที่น้องสร้างบัญชีผู้ใช้งานนี้แหละค่ะ น้องก็จะทราบรหัสนักศึกษาของตนเองเลยนะคะ สามารถไปศึกษาคู่มือตัวนี้ได้ ลำดับถัดไปนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันสิทธิ์ Clearing House ตอนต้นใช่ไหมให้น้องไปทำการลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ตอนนี้วันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ค่ะ น้องต้องเข้าไปใน MyTCAS อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเข้าไปทำการยืนยันสิทธิ์ว่าประสงค์เข้าของเอ่อสาขาที่น้องได้ในของราชมงคลอีสานค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ เป็นขั้นตอนของการรายงานตัวส่งเอกสารหลักฐานนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพจองหอพักภายในวันนี้ ที่เจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะคะ จะอยู่ในวันนี้ด้วย ให้น้องมาที่อาคาร สามสิบห้า นะคะ ตัวอาคารจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่น อ่ะของน้องเป็นคณะวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ช่วงเวลา แปดโมงถึงเที่ยง ใครอยู่คณะวิทย์ต้องมาทุกคนนะคะ เอกสารอะไรบ้างที่หนูจะต้องเตรียมมาด้านล่างเรามีเรามีแจ้งรายละเอียดเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารเนี่ยจะที่ต้องเตรียมมาจะมีทั้งหมดสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเอกสารเอกสารสำหรับงานทะเบียนและประมวลผลนะคะ รายละเอียดเอกสารก็ตามนี้เลยที่ต้องส่งพี่เขา ชุดที่สองก็จะเป็นเอกสารสำหรับการตรวจสุขภาพค่ะ ก็จะใช้เฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงนะคะ ชุดที่สามนะคะ จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับสำหรับการจองหอพักนะคะ ก็เอกสารด้านนี้เลยตามนี้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงกรอบสีเหลือง สมมติใครงงสรุปแล้วหนูต้องเตรียมเอกสารเท่าไหร่พี่นะคะ ก็น้องมาดูที่กรอบสีเหลืองตัวนี้เลย เราได้ทำการสรุปเอกสารทั้งหมดให้แล้วว่าในวันในวันรายงานตัว น้องต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างมากี่ฉบับ ให้น้องมาอ่านที่กรอบตัวนี้ได้เลย แล้วเตรียมเอกสารมาตามกรอบสีเหลืองตามนี้นะคะ จะสามารถส่งให้พี่เขาแต่ละขั้นตอนถูกต้องเลยนะคะลำดับถัดไปค่ะ จะเป็นเรื่องของขั้นตอนที่ห้านะคะ จะเป็นการลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ค่ะ ก็คือเข้าไปที่ระบบ อี เอส เอส เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำการลงทะเบียนนะคะ ช่วงวันที่ สองถึงสาม มิถุนามิถุนายนนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับการที่น้องไปชำระค่าเทอมขึ้นทะเบียนเลยก็คือ ล็อกอินเข้าไปทำการลงทะเบียนวิชาเรียนให้เรียบร้อย ปริ้นใบเสร็จออกมา แล้วเอาใบเสร็จไปชำระเงินนะคะ ตัวนี้นะ วันที่ สองถึงสาม มิถุนายนนะคะ เราจะชำระเงินยอดเงินอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นค่าอะไรบ้างนะคะ เราได้แจกแจงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาใหม่ เก็บครั้งเดียวแรกเข้า อันนี้เดี๋ยวพี่แจ้งให้เคลียร์ก่อนนะ เพราะว่าบางคนไม่เคลียร์ ถามว่าตอนที่ขึ้นทะเบียน สิบสามถึงยี่สิบ มกราเป็นค่าอะไร อันนี้คือค่าเทอม แจ้งไว้ก่อนนะคะ คือค่าเทอม น้องเรียนทั้งหมดสองเทอมใช่ไหม เทอมแรกน้องจ่าย แปดพันห้าร้อย เทอมที่สองน้องก็ต้องจ่าย แปดพันห้าร้อย นะคะ แต่อีกอันนึง อันนี้คืออะไร เขาบอกว่าเก็บครั้งเดียวแรกเข้านะคะ ยอดเนี้ยจะรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท คือจะมี detail ข้างในอีก จะเป็นค่าประถมนิเทศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรวมไว้ในนี้หมดแล้วนะคะ แต่เราจะชำระช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ การชำระเงินน่ะ แต่ละช่วงอ่ะกำหนดช่วงเวลาต่างกัน โอเค วันที่ลงทะเบียนนะ สองถึงสาม มิถุนาชำระอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอเค ถัดลำดับถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการสั่งจองชุดนะคะ สามารถไปทำการสั่งจองชุดได้เลย ถ้าที่ลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้ อย่าเพิ่งเข้าไปก่อนนะคะ ถ้าเข้าไปก่อนนะเว็บไซต์ไม่สามารถทำอะไรได้ ระบบเขาเปิดให้ทำงานเข้าเข้าไปทำการจองได้วันที่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าพฤษภาแต่ก่อนที่ใครจะไปทำการจองชุดต้องมีรหัสนักศึกษาของตนเองก่อนนะ ตามที่พี่แจ้งใช่ไหมก่อนหน้านี้ว่าน้องต้องไปทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานถึงจะถึงจะทราบรหัสนักศึกษาของตนเอง ถ้าใครไม่สร้างบัญชีผู้ใช้งาน ก็ไม่สามารถมาทำการจองชุดขั้นตอนลำดับถัดไป ได้นะคะ เราให้จองชุดวันที่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าพฤษภา แล้วก็น้องจะได้รับชุดในวันรายงานตัวเลย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะ ยอดชำระนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ก็จะเป็นชุดนักศึกษารองรวมรองเท้าชุดเฟชชี่เครื่องหมายนักศึกษารายละและตามรายละเอียดรายการดังนี้เลย หรือใครจะสอบถามเกี่ยวกับชุด ก็สามารถไปสอบถามที่ลิงก์พี่เขาได้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้เลยนะคะ เขาจะมีรายละเอียด อธิบายเบื้องต้นให้ทราบแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ วิธีการจ่ายผ่านแอป หรือว่าใครจะไปสอบถามของพี่เขาก็ไปสอบถามได้เลยที่เพจเขา โอเคค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ลำดับขั้นตอนที่เจ็ด เรื่องของการกู้ยืมเพื่อการศึกษาอ่าใครเป็นเด็กกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ ไม่ว่าน้องจะเป็นผู้กู้รายเก่าหรือผู้กู้ผู้กู้รายใหม่ก็ตามนะคะ ครั้งแรกเป็นนักศึกษาใหม่ครั้งแรกยังไงต้องสำรองจ่ายเข้ามาก่อนนะคะ เพราะทางมหาวิทยาลัยเปิดให้ทำเรื่องกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยช่วงเปิดเทอม เมื่อน้องได้ทำการเรื่องกู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเงินก้อนแรกที่น้องชำระไปเนี่ยจะได้คืนในภายหลังนะคะ แล้วก็เทอมถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการโคระหว่างมหาวิทยาลัยกับทางกยศ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนของการกู้ยืมเพื่อการศึกษา ลำดับถัดไปค่ะ เรื่องของการจองหอพักนะคะ ก็พี่เขาจะให้ทำการจองเนี่ยประมาณช่วงวันที่น้องมารายงานตัวเลย พี่เขาจะมาตั้งบูธอยู่ที่นั่นนะคะ ใครมีข้อสงสัยก็ไปสอบถามกับพี่เขาได้ หรือใครตอนนี้สงสัยเรื่องหอพักเนี่ย ก็ไปสอบถามที่เพจพี่เขาได้เลยนะคะ search เลย Facebook นะคะ หอพักนักศึกษามทรอีสานนะคะ เพราะว่ากลุ่มหน่วยพวกพี่เนี่ยเป็นหน่วยรับสมัครนักศึกษานะคะ เราจะสามารถอธิบายในเรื่องของขั้นตอนการเข้าศึกษาเนี่ยได้ แต่เราในประกาศของเราจะสรุป ทุกๆส่วนงานไว้ด้วยกัน เราจะไม่บางครั้งเราจะไม่สามารถตอบรายละเอียด detail ที่ลึกลงไปหลังจากนั้นได้นะคะ ก็เลยอยากให้น้องไปสอบถามที่เพจพี่เขาได้เลยนะคะ เรื่องของหอพักนะคะ พัดลมค่ะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ห้องปรับอากาศนะคะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย นะคะ ชำระเงินจริงๆเนี่ยก็ตั้งแต่น้องเปิดเทอมไปแล้ว ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ถึงจะจ่ายชำระเงิน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเข้าศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้อ่ะพี่ เอ่อจะเปิดให้ถามถามคำถามเข้ามานะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนสงสัย นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะถาม